เมื่อกี้ใครอ่ะ
อ๋อเพื่อนเพื่อน
เพื่อน
เพื่อนเพื่อนสมัยเรียน
อ๋อแล้วมันเข้ามาทำอะไรอ่ะ
บังเอิญเจอก็เลยแบบทักทายปกติไม่มีอะไร
อ๋อ ทักทายอย่างเดียวเมื่อกี้เห็นหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาด้วย
อ๋อ
มันขอไลน์เหรอ
เซลฟี่เซลฟี่ไม่ได้ขอไลน์ ก็เอาไว้ไว้ไว้ติดต่อเฉยๆเผื่อแบบมีงานรวมรุ่นอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยมึงจะให้ไลน์มันไปทำไมวะ เออ
ก็เพื่อนเพื่อนเก่าไง
เออเพื่อนเก่าแล้วไม่มี contact อยู่แล้วเหรอให้ไลน์ไปทำไมอ่ะ เฮ้ย ทำไม กูเป็นเพื่อนมึงไม่ได้เลยไง
ต้องง้อนะ ต้องพาไปกินขนมนะ อย่าลืม
ขอโทษได้ไหมล่ะ
ไม่
ทำปากมูตู้อย่างเงี้ยมันน่ารักหรือเปล่า
ไม่
เดี๋ยวพาไปกินขนมเลย
ทำอะไร
อยากกินอะไร
ไอติม
ได้เดี๋ยวพาไปกิน
จริงเปล่า
จริงดิ
เลี้ยงป่ะ
เลี้ยง
เอ้ย
นี่
เลี้ยงไม่เลี้ยงแค่มื้อเดียวใช่ป่ะ
เลี้ยงเลี้ยงไปตลอดชีวิตเลย
โอ้ย